อาการแจ้งเตือนของสินค้ารุ่น L หนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ มีการแจ้ง status บริเวณหน้าจอ display ว่า กล่องบำรุงรักษาหมดอายุการใช้งานนะครับ กดเข้ามาดูนะครับ มีการแจ้งเตือนว่า กล่องบำรุงรักษาหมดอายุการใช้งาน คุณจำเป็นต้องทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นการแจ้งเตือนว่ากล่องซับหมึกหรือว่าหลายๆคนเรียกว่า Maintenance Box เต็มนะครับ ตัวนี้จะไม่มีการรับประกันตัวกล่องซับหมึกให้นะครับ ลูกค้าต้องซื้อตัวกล่องซับหมึกเปลี่ยนเองนะครับ เป็นหนึ่งในของวัสดุสิ้นเปลืองของสินค้ารุ่นนี้ที่ต้องเปลี่ยน มาดูวิธีการเปลี่ยนกันครับว่าเปลี่ยนยากไหมเปลี่ยนอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะแนะนำให้ลูกค้านะครับ ปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องให้ดับสนิทครับ จากนั้นเปิดฝาด้านบนออกครับ สังเกตตรงนี้จะมีจะมีที่เปิดอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวจับก็ดึงขึ้นได้เลยครับ ส่วนนี้คือตำแหน่งของซับหมึกหรือว่ากล่อง Maintenance Box นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากเลยครับ ดึงสลักขึ้น จากนั้นดันตัวกล่องซับหมึกมาทางด้านซ้ายมือครับผม ดึงมาได้เลยครับ จากนั้นก็ยกขึ้นครับ อันนี้คือซับหมึกที่หมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ ไม่สามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ ต้องทิ้งเลยครับผมนำซับหมึกใหม่ที่เรามีการซื้อเตรียมไว้แล้วก่อนล่วงหน้านะครับ มาเปลี่ยนกับสินค้าตัวที่หมดไปแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนทำอย่างไรบ้าง สังเกต จุกตัวนี้นะครับ ให้อยู่ทางด้านขวามือครับ ลูกศร จากนั้นนำมาวางในตำแหน่งของการเติมซับหมึก โอเค หลังจากที่สามารถวางลงมาได้แล้วนะครับ ดันตัวกล่องซับหมึกไปทางด้านขวามือครับ ดันให้เข้าสลักนะครับผม จากนั้นปิดตัวฝากลับลงมาให้ดังแกรกนะครับ เปลี่ยนฟองน้ำซับหมึกหรือว่ากล่องบำรุงรักษาเรียบร้อยแล้วครับ ปิดฝาลงมาครับ จากนั้นเปิดตัวเครื่องครับ สำหรับหลายๆคนก็อาจจะถามว่าในระหว่างการเปลี่ยนกล่องบำรุงรักษาจำเป็นต้องปิดเครื่องไหม จริงๆไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวแนะนำว่าปิดปิดเครื่องไว้ก่อนจะดีกว่าครับ เครื่องกลับมาใช้งานได้ตามปกติครับ สถานะของกล่องบำรุงรักษาก็พร้อมใช้งานครับ อันนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยน กล่องบำรุงรักษาหรือว่าฟองน้ำซับหมึกของสินค้ารุ่น L หนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็จะเป็นรุ่นอื่นที่ที่เทียบเคียงกันได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในตัวคลิปนี้ผมจะขึ้นไว้นะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนดังกล่าวเนี่ยจะสามารถใช้งานกับสินค้ารุ่นใดได้บ้างนะครับ ส่วน กล่องบำรุงรักษาสินค้าตัวไหนบ้างที่ต้องมีการซื้อเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะขึ้นสไลด์ไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ลูกค้าหรือว่าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ว่าสินค้าที่ตัวเองกำลังใช้อยู่เนี่ยจำเป็นต้องซื้อกล่องบำรุงรักษาเปลี่ยนด้วยตัวเองหรือไม่นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ